โอเคครับกลับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยมล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตบรรพบุรุษคู่นะครับ ล็อกเก็ตหินอ่อนนะฮะ กรอบทองแกะลายไทยนะฮะ ก็ หลักๆมันก็จะมีอยู่ว่า ลูกค้าเอาล็อกเก็ตมานะครับเอารูปคู่มา สองคู่อย่างนี้นะฮะ อย่างละอย่างละใบนะครับ แล้วก็ให้ทางร้านทำเป็นล็อกเก็ต โดยการเลือกขนาดมันจะมีสี่เหลี่ยมรูปไข่ วงกลม อะไรประมาณนี้ครับให้เขาเลือกรูปทรงแล้วก็ขนาดที่ต้องการนะครับ แล้วทางร้านก็จะ เอารูปสองรูปครับมาอัดลงใส่เป็น ล็อกเก็ตอย่างนี้ให้นะฮะ อันนี้ลูกค้าสั่งไว้สี่อันฮะ สี่รูป สองรูป สามรูปเนี่ยเอาเอาไปให้ ญาติพี่น้องนะฮะส่วนอันนี้เขาก็เอาเลี่ยมใส่เองนะฮะ โดยมีโจทย์อยู่ว่า ให้เอา ทำล็อกเก็ตเสร็จแล้วอัดพลาสติก ให้แล้วให้ใส่กระดูกลงไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับทางร้านก็จัดการให้ <coughs> ก่อนจะนำมาเลี่ยมกรอบทองนะครับส่วนลายกรอบทองก็เป็น แกะลายธรรมดาปกตินะฮะ ไม่ได้ปะซุ้มนะครับ ข้างบนก็จะเป็นลายกระหนกนะข้างๆก็จะเป็นแข้งสิงสลับปาดแต่นี่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ยินะครับเป็นปาดเงานะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะข้างหลังก็เป็นลายกระหนกปกติข้างๆก็เป็นมาเรื่อยๆนะฮะ ก็ทางร้านก็ รับทำล็อกเก็ตให้นะครับแต่ก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ ก็ประมาณสักถ้าทำล็อกเก็ตอยู่ประมาณสามอาทิตย์สามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์ก็เสร็จ แล้วค่อยมาเลี่ยมอีกก็สองอาทิตย์ตีก็เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนะฮะก็จะเสร็จพอดี หรือลูกค้าเอาล็อกเก็ตมาเองก็ได้ครับผม ส่วน background เสื้อ เขาก็จะทำหมายถึงรูปที่เอามาเนี่ยมันอาจจะ มีภาพไม่ ใส่สูทไม่ใส่สูทนะก็เอาสามารถปรับแต่งได้ Photoshop ก่อนเขาจะทำ ลงไปในหินอ่อนนะครับ อันนี้ก็ปรับแต่งสูตรตามรูปรูปถ้ารูปมีความคมและมีความละเอียดสูงภาพมันก็จะออกมาคมอย่างเช่น รูปคุณผู้หญิงคนนี้ครับ เขาก็ คมครับส่วนคุณผู้ชายไม่ค่อยคมเท่าไหร่เป็นรูปเก่ามันก็เลยออกมาค่อนข้างจะ ตัดกันนิดนึงฮะ โดยปกติก็จะออกมาก็จะแบบทรงๆประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ากรอบนี้ ล็อคเก็ตอันนี้อยู่ประมาณ สามจุดห้าแปด กรัมนะครับก็ เกือบเกือบหนึ่งสลึงนะฮะก็ หมายถึงตัวล็อกเก็ตก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับก็ ใช้ได้นะครับองค์หนึ่งก็ประมาณหนึ่งสลึงคร่าวๆก็ตีประมาณนี้นะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ด้วยนะครับผมและ ไอ จี นะครับผมครับสวัสดีครับ